การ สอนนะคะ อย่างที่บอกก็คือว่าปกติเนี่ยเราอ่ะจะให้นักเรียนเหมือนกับทำกิจกรรมเปลี่ยนอิริยาบถในการที่จะสอน เช่นการสอนเขียนเราจะไม่ให้เด็กนั่งอยู่กับที่ใช่ไหมคะ เราจะให้เด็กมาเขียนกันบนกระดานในลักษณะแบบ แบบ เหมือน เหมือนต้องเดินออกมาต้องต้องเดินออกมาค่ะ แต่อันนี้อันนี้อันนี้เป็นบรรยากาศที่จะให้เห็นนะคะว่าเด็กนั่งเรียนกันยังไง ก็คือเด็กเนี่ยจะนั่งเรียนกันแบบ เป็นโต๊ะแต่ละโต๊ะเนี่ยก็จะห่างกันประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรอะค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะที่เป็นรูปที่เราจะต้องถ่าย แต่จริงๆเวลาถ่ายเนี่ยเราต้องถ่ายเจาะกว่านี้นะคะ ก็คือว่าอันนี้เป็นให้ให้ดูบรรยากาศเฉยๆนะคะ แล้วก็ครูเนี่ยก็ต้องไม่อยู่ใกล้ๆเด็ก แล้วก็ใส่เฟซชิลด์อะค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปเด็ก เด็กก็จะใส่มาสก์ตลอดเวลาในการเรียนนะคะ ซึ่ง ทำให้เราจำหน้าเด็กไม่ได้เลย แล้วก็เด็กก็ต้องอยู่กับที่ตรงนี้ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนนะคะ ห้ามเคลื่อนที่ไปไหนเลยนะคะ ก็ มันทำให้เวลาเราทำกิจกรรมเนี่ย อย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ย อันนี้เป็นรูปที่เมื่อก่อนทำนะคะ ก็คือว่า เราเนี่ยให้เด็ก ออกมาเขียน เช่นเราสอนเรื่องคำเป็นคำตาย เราอยากจะให้เด็กเรียนเรื่องเขียน เราอยากจะให้เด็กทั้ง ยี่สิบสอง คนเนี่ยได้มีการทำกิจกรรมร่วมกัน ก็คือออกมาเขียนหน้ากระดาน คือจริงๆเราอะให้เด็กทำหน้านี้ การบ้าน ไม่ใช่การบ้านแบบฝึกหัดหน้านี้อะค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราให้เด็กทำเนี่ย มันก็จะเป็นของใครของมันใช่ไหมคะเด็กก็จะไม่สามารถเช็คคำตอบได้ หรือจริงๆเราอาจจะให้คำตอบเด็กกระดาษคำตอบเด็กไปก็ได้ แต่จากการถ้าเกิดเราให้กระดาษคำตอบเด็กไป บางทีเราอาจจะไม่ ไม่รู้ว่าอะไรที่เป็น common mistake ที่เด็กมักจะทำผิดกัน การที่เราให้เด็กออกมาเขียนอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเช่นเขียนชอช้างไม่มีหางเขียนเหมือนเป็นขอไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าคนนึงเขียนแบบนี้ มันก็อาจจะมีบางคนที่เขียนแบบนี้ด้วย แต่เราไม่ทราบเพราะฉะนั้นการที่แบบให้เด็กออกมาเขียนแบบนี้คือว่าจะทำให้เด็ก เราเราสามารถรู้ได้ว่าอะไรที่เป็น common mistake ที่นักเรียนมักจะทำกัน เราก็เลยใช้วิธีการสอนในลักษณะการเขียนก็คือให้เด็กทำแบบนี้ก็คือเด็กก็จะรู้สึกว่าโอเค ในขณะที่ทำเนี่ยทำของตัวเองไป และ ในขณะเดียวกันก็สามารถเช็คคำตอบบนกระดานได้ด้วย ซึ่งถ้าเราไม่มีในตรงนี้เนี่ยเราตัวอาจารย์เองจะต้องเป็นคนเดินเช็คนักเรียนทุกคน ซึ่งอาจจะไม่ทันได้ใช่ไหมคะก็เลยใช้วิธีนี้มาตลอดในการสอนเรื่องเขียนนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยทุกคนห้ามลุก อยู่กับที่และไม่สามารถทำอะไรได้ เราเราก็เลยใช้วิธีการ อันนี้คือเป็นบรรยากาศมาก่อนนะคะ ที่แบบจะให้เด็กออกมาเขียนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เลยใช้วิธีการแบบเหมือน ทำยังไงให้เด็กเนี่ยสามารถอยู่กับที่และยังมีกิจกรรมแบบนี้แบบเดิมอะค่ะก็พบว่าเออสิ่งหนึ่งที่นักเรียนเนี่ยเอามาทุกวันแน่ๆคือทุกคนอ่ะไม่ได้มี iPad แต่ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือเพราะฉะนั้นเราจะสามารถใช้ประโยชน์จากโทรศัพท์มือถือได้ไหมนะคะก็อันนี้ที่เห็นบนกระดานนะคะเป็นสิ่งที่นักเรียนเขียนอยู่บนโทรศัพท์มือถือนะคะด้านด้านซ้ายอะค่ะ
อืม
ก็สิ่งที่ต้องมีอย่างหนึ่งก็คือปากกาปากกานี้มันเป็นปากกาที่เราสามารถคล้ายๆคล้ายๆกับปากกา iPad แต่เป็นปากกาที่เราสามารถเขียนบนมือถือได้ทุกชนิดนะคะก็ อันนี้อันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออเนี่ยมันจำเป็นแล้วเราก็เลยลองลองทดสอบดูกับ เด็กคลาสหนึ่งก่อนก็ซื้อมาแจก ตอนนั้นเรายังซื้อจำนวนไม่เยอะนะคะตอนนั้นเนี่ยอยู่ตกอยู่ที่ประมาณ ปากกาด้ามละประมาณสี่เหรียญประมาณสี่เหรียญก็ประมาณร้อยบาทอะค่ะทีนี้เนี่ยตอนนี้เราได้ ได้ได้แบบจำนวนค่อนข้างเยอะแบบว่าหาหาหาแบบจากจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตกอยู่ด้ามละประมาณหกสิบบาทตอนนี้ที่หาได้นะคะก็เออก็ไม่ก็ไม่ได้แพงมากแต่ว่าเพราะว่าเด็กพอให้เด็กทำเนี่ยเด็กค่อนข้างชอบกันนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับ เป็นแมนนวลค่ะที่เราทำเว็บไซต์ขึ้นมาเพื่อให้สอนวิธีการใช้ให้กับเด็กว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็น Android นะทำแบบนี้เป็น iPhone ทำแบบนี้นะอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือเป็นเว็บไซต์คร่าวๆที่ทำให้เด็กแล้วก็เด็กก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ค่ะได้แล้วก็สามารถที่จะแบบ เออเข้าไปดูได้ว่าถ้าเกิดตัวเองติดปัญหาอะไรเนี่ยก็จะทำยังไงต่อไปได้นะคะทีนี้เนี่ยเวลาที่เราสอนเด็กแล้วตอนแรกเนี่ยกังวลมากเลยว่าเด็กจะเข้าใจหรือเปล่าเด็กจะใช้เป็นหรือเปล่าเด็กจะติดปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปรากฏว่าเด็กสมัยนี้เขาก็ปรับตัวได้เร็วใช่ไหมคะเขาคุ้นเคยกับอะไรแบบนี้มามาอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ใช่
พวกนี้ไม่ต้องกลัวเลยก็คือว่าไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเขียนไม่เป็นเขียนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาสามารถปรับตัวตรงนี้ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของการ learning curve หรืออะไรที่เขาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันใหม่หรือปากกาใหม่บนมือถือเขาเนี่ยใช้เวลาสักประมาณสิบห้านาทีก็รู้เรื่องแล้วอะค่ะก็หลังจากนั้นก็คือสอนครั้งเดียวก็คือจบเลยว่าทำยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ แอปที่ใช้นะคะก็คือชื่อ เอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู App นะคะ ดอทคอม คือทำไมเราถึงเลือกแอปนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะมีคนถามว่าเออการใช้ กระดานเขียนเนี่ยมันก็อยู่ใน Zoom ก็มีอะไรก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแอปนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีตรงที่ว่าหนึ่งนะคะเป็นแอปที่ไม่ต้องล็อกอิน
อืมอืม อืม
คือเราพยายามหลีกเลี่ยงการให้เด็กเนี่ยเพิ่มเพิ่มขั้นตอนกระบวนการการล็อกอินคือ อันนี้เป็นสิ่งที่ ไอ ที หรือว่า <laughs> เจ้าหน้าที่ ไอ ที ไม่เคยเข้าใจเราเลย <laughs> เขามักจะคิดว่าการล็อกอินไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องที่เป็นปัญหาแต่ไม่มีใครอยากล็อกอินหรอกถ้าไม่จำเป็นใช่ไหมคะเพราะว่าเด็กเรียนสิบวิชาเขาต้องปรับตัวกับสิบวิชาเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือว่าทำยังไงให้เด็กได้เรียนรู้และ เหมือนเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้แล้วก็เหมือนกับเรียนรู้กับเทคโนโลยีใหม่ๆโดยใช้ใช้กระบวนการการเรียนรู้ให้น้อยที่สุดเพราะว่าเราอยากให้เขาไปโฟกัสกับสิ่งเป้าหมายที่เราต้องการมากกว่านะคะอันที่สองก็คือว่าปกติเนี่ยเวลาเราเขียนในแบบในโปรแกรมบางโปรแกรมเนี่ยสมมติเราเขียนเอ่อออ่าง บางทีมันอาจจะไม่ออกเป็นออ่างก็ได้นะคะมันอาจจะออกเป็นกลมๆ
อ่า
คืออัลกอริทึมในการเขียนเนี่ยมันอาจจะยังไม่ดีมากแต่แอปนี้ดีค่อนข้างดีก็คือเขียนออ่างก็คือเป็นออ่างเลยอะค่ะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
เอ่อ zoom ได้ปกติเพราะถ้าเกิด zoom ไม่ได้เนี่ยเขียนในมือถือก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะเพราะว่ามือถือก็เล็กอยู่แล้วถ้า
อืม
zoom ไม่ได้เนี่ยการที่เราจริงๆเนี่ยแอปนี้ใช้นิ้วเขียนก็ได้นะคะ นิ้วนิ้วของเราเนี่ยใช้เขียนก็ได้แต่ทีนี้เนี่ยนิ้วของเราเนี่ยมันค่อนข้างเหมือนกับเป็นปากกาหัวใหญ่ใช่ไหมคะ
อืม
การที่เราซื้อปากกาให้เด็กเนี่ยมันทำให้เด็กรู้สึกว่าเขาเหมือนกำลังเขียนอยู่จริงๆเพราะฉะนั้นก็เลยใช้ปากกาและแอปประกอบกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศตอนที่
อืม
สอน การใช้ใหม่ๆคือก็ให้เด็กเหมือนกับว่าละเลงกันไปอยากจะเล่นอะไรปรับตัวเลือกปากกาเปลี่ยนยางลบเปลี่ยนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนกับว่าให้ลองเล่นดูก่อนสักประมาณสักห้าสิบนาทีเขาก็จะสามารถรู้ได้ว่าโอเคกดปุ่มนี้นะเปลี่ยนปากกากดปุ่มนี้เป็นยางลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปลี่ยนสี
<laughs> อืม อืม
ปากกาทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งหมดนี้ก็ประมาณสักสิบหรือสิบห้านาทีนะคะที่ให้เขาเรียนรู้กัน แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างตอนที่นักเรียนเขียนอยู่นะคะอย่างที่บอกก็คือว่า เขาเนี่ยก็ทำการบ้านเขาทำแบบฝึกหัดในหนังสือตัวเองในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ทำพร้อมๆไปกับเพื่อนก็จะได้มีการเรียนรู้ร่วมกันแม้ว่าจะนั่งอยู่คนละที่ก็ตามนะคะซึ่งข้อดีของแอปนี้อย่างที่บอกก็คือว่าเดี๋ยวจะเห็นว่าเด็กก็สามารถจะ
อืม
zoom ได้ค่ะเพราะว่าเวลาเขียนเนี่ยบางทีแบบหน้าจอมันเล็กใช่ไหมคะเห็นไหมคะเด็กเขาก็จะแบบเออมีการแก้ไขมีการแบบ zoom เข้าไปในการเขียนนะคะ แล้วก็แอปนี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้กับทั้ง
อ่าฮะ
iPad ก็ได้นะคะแล้วก็ iPhone ใช้กับ Android คือใช้ได้กับ ทุกทุกมือถืออะค่ะไม่จำเป็นว่าจะต้อง iPhone เท่านั้นจริงๆมันมีหลายๆหลายๆหลายๆแบบแอปพลิเคชันแต่บางอันก็ต้องการการล็อกอินหรืออะไรอย่างนี้ซึ่งเราก็เลยไม่เลือกนะคะ
อืม
ก็จริงๆปากกาที่ให้ไปอะค่ะเหมาะกับเหมาะกับเหมาะกับมือถือมากกว่าที่จะเหมาะกับ iPad นะคะ iPad ก็จะมีปากกาของเขาที่ที่เหมาะสมกว่าอยู่แล้วนะคะ
อือหืออือหือ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ตอนแรกที่ให้เด็กลองแบบฝึกเขียนนะคะว่าเออให้ลองเขียนชื่อตัวเองดูก็นี่คือยี่สิบคนเขียนพร้อมกันนะคะ
อืม
ก็เลยทำให้แบบเหมือนแบบฝึกฝึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพร้อมกันอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะเด็กก็พยายามให้เด็กลองเลือกเปลี่ยนปากกาเอาปากกาคนละสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ลองดู ส่วน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเห็นว่าเด็กเขาก็เริ่มชินแล้วใช่ไหมคะก็เขาก็จะเริ่มเขียนลักษณะเหมือนกับ ตอนแรกก็แบบกังวลว่าเอ๊ะเด็กจะเขียนแล้วแบบติดหรือเปล่าเพราะว่าลักษณะการเขียนเนี่ยตัวมือเนี่ยจะต้องไม่ไปอยู่บนบนหน้าจอมือถือซึ่งเด็กปรับตัวได้ดีมากดูแบบลักษณะการจับปากกาหรืออะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างโอเคเลยอะค่ะ แล้วก็อันนี้เขาพอถึงขั้นจริงแล้วเราก็เลยมาโอเคมาฝึกเรียนกันนะคะคือปกติเนี่ยเวลาเด็กเรียนเรื่องอักษรอักษรต่างๆใช่ไหมคะถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเราก็อาจจะวาง พยัญชนะอะไรไม่ค่อยพยัญชนะกับสระหรือวรรณยุกต์ไม่ได้ผิดตำแหน่งมาก แต่บางครั้งเด็กเขาไม่ไม่ทราบอะค่ะเขาอาจจะไม่ทราบว่าเขาทำผิด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเขียนการเขียนแบบนี้ก็คือโอเคช่วยกันดูว่าโอเคมีผิดหรือไม่ผิดยังไง
<chuckles> อ่า
เช่น อย่างบางคนเขียนไม้เอกแทนที่จะเขียนอยู่บนพยัญชนะกลับไปเขียนอยู่บนสระออะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งมันอาจจะไม่ไม่ถูกต้องซึ่งเราก็สามารถช่วยแก้ได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นการลดความเขินอายด้วยเพราะว่าเราไม่ทราบว่าใครเป็นคนเขียน
อืม
เพราะเวลาเรา assign เด็กเราก็จะบอกว่าโอเค คนนี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะ ให้เขียนตามบรรทัดที่หนึ่งสองสามคือ ตัวเจ้าตัวเองอาจจะยังลืมไปด้วยซ้ำว่าตัวเองเขียนเบอร์อะไรถ้าตอนที่เรา เราเราแก้อันนี้ก็อาจจะแบบว่าเหมือนกับทำให้เด็กไม่รู้สึกว่าแบบโดนโดนแก้หรือโดนตำหนิหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าไม่ทราบว่าใครเป็นคนทำนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นข้อดีของอีกอย่างหนึ่งของแอปนี้ก็คือว่าเราสามารถแบ่งย่อยเป็นกลุ่มเล็กได้ เช่น
อืม
เราอยากจะให้สมมติว่าเรามี ยี่สิบ คน อยากจะให้ สี่ คนทำบนหน้ากระดาษนี้อะค่ะ ก็เราก็สามารถแบ่งเฉพาะ
อืม
สี่ คนนี้ให้ทำบนหน้ากระดาษนี้ได้ หรือยังสามารถที่จะให้แต่ละคนนะคะทำบน บนมันมันจะมีการแชร์ลิงก์ที่แตกต่างกันไปอะค่ะ ก็คือว่าแชร์ลิงก์ให้ส่วนรวม แชร์ลิงก์ให้ อาจจะพูดง่ายๆว่าคือแชร์ลิงก์ให้ส่วนรวมกับแชร์ลิงก์ให้ส่วนตัว
อืม
ซึ่งส่วนตัวเนี่ยอาจจะทำเป็นกลุ่มเล็กได้ด้วยนะคะก็คือข้อดีก็คือว่ายังสามารถทำให้เด็กเนี่ยทำการบ้านออนไลน์มาส่งเราก็ได้นะคะ สมมติว่าถ้าเราอยากสอนสมมติถ้าเราสอนออนไลน์ ถ้าเกิดสอนออนไลน์เราก็อาจจะใช้แอปนี้ในการที่จะให้เด็กเขียนกระดานร่วมกัน แล้วก็เหมือนกับเด็กก็เขียนของตัวเองไป แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ ก็แชร์หน้าจอ แล้วก็ในลักษณะของการสอนออนไลน์จริงๆการสอนทุกวันนี้ก็คล้ายๆกึ่งๆกับสอนออนไลน์อยู่แล้ว เพราะว่าจะเข้าถึงตัวเด็กก็ลำบากเหลือเกิน
ใช่ ใช
<laughs> ก็
่
ก็เลยต้องใช้วิธีนี้แทนนะคะ เพื่อเป็นสื่อนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นการที่เราเข้าไปตรวจอะค่ะก็คือว่าตอนตอนที่ทำอะค่ะก็ใช้มือก็ใช้โทรศัพท์มือถือในการตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าจะเออตำแหน่งนี้มันต้องอยู่อย่างนี้นะประมาณนี้นะคะ ก็คือว่าแบบขอไข่จะต้องไม่มีหางนะ อันนี้ก็เป็นตำแหน่งของไม้เอกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็หลังจากที่เด็กก็ดูเฉลยไปบนกระดาน เราก็เดินดูเด็กแต่ละคนในขณะนี้ก็ใส่มาสก์อยู่นะคะ ก็ดูว่าเด็กเขียนอะไรผิดหรือเปล่า ก็คือประหยัดเวลาเราแทนที่เราจะต้องดูละเอียดทุกคน คราวนี้เราก็ดูเด็กให้เด็กให้เด็กให้เด็กตรวจสอบตัวเองเนี่ยค่ะบนกระดาน แล้วก็อันนี้เราก็ดูบางคนได้แล้วว่าเออโอเค ดูภาพรวมว่าเออมีผิดตรงไหนไหมอะไรค่ะ ก็ไม่ต้องไม่ต้องเข้าไปดูละเอียดมากอะค่ะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือว่าเด็กเขาก็แต่ละคนก็ฝึกทำแล้วก็ ของเราก็คือว่าโชคดีที่มีจออยู่รอบห้องใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กก็สามารถที่จะแบบเห็นจอที่ใกล้ที่สุดของตัวเองได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือมันเหมือนกับเป็นการทำงานด้วยการเป็น collaborative learning อะค่ะที่เหมือนกับใช้แอปแอปพลิเคชันเป็นเป็นตัวกลางอะค่ะ
สมัยก่อนเราก็จะมีการให้เด็กออกมาเขียนกระดานอย่างที่อาจารย์แป้งบอกนะคะแล้วก็มามาออกันอยู่หน้ากระดานหรือว่ามีตัวแทนมาเขียนอะไรเงี้ยค่ะแต่สมัยหลังเนี่ยเรา
อืม
เนื่องจากชั่วโมงการเรียนของเราเปลี่ยนไปนะคะเมื่อก่อน มีแปดชั่วโมงต่อ ต่ออาทิตย์อย่างเงี้ยนะคะตอนหกชั่วโมงตอนนี้ก็ลดเหลือสี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเราก็เลย ย้ายการสอนเขียนไปเป็นให้ให้เรียนเองเพราะว่าหนังสือเรียนหนังสือสอนเขียนที่เขียนขึ้นมาเนี่ยก็เป็นการให้เรียนด้วยตัวเองได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ การสอนเขียนเราก็เลย จะมีแค่อาทิตย์ละครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็แล้วเด็กก็จะเขียนเขียนเองแล้วก็ส่งมาเป็นการบ้านให้เราตรวจนะคะเราก็จะได้รู้ว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยมีปัญหาอะไรเช่นดอเด็กกับคอควายหัวเข้าหัวออกอะไรยังไงนะคะแล้วก็ขอไข่ชอช้างบอใบไม้กับขอไข่ก็บางทีก็แยกไม่ออกนะคะสระอูสระอูบางทีก็ใหญ่มากเหมือนบอใบไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ เราก็ตรวจแบบนั้นนะคะคือเรา เวลาที่อยู่ในห้องเนี่ยเราจะเน้นการพูด ค่ะ